ครับ ผมยุทธนาทีมโฮบอลไทยแลนด์ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่อง Hyperjet TQ นะครับ ผมจะไปแข่ง Endurance วันอาทิตย์พรุ่งนี้นะครับ ลองมาแกะกล่องดูครับว่า Hyperjet คันนี้มีอะไรดีบ้างครับ ครับนี่คือ Hyperjet TQ นะครับที่ผมจะไปแข่ง Endurance ในวันอาทิตย์นี้ครับที่ New RC นะครับเราลองมาดูครับรถที่ให้มานะครับจะมี วิทยุนะครับ 2.4 นะครับแล้วก็อุปกรณ์ของรถนะครับ ที่เติมน้ำมันนะครับ ครั้งนี้จะเอารถสีดำนะครับตัวของ Hyperjet ตัวนี้นะไปลองแข่งดูครับ ส่วนตัวรถผมจะมีการปรับปรุงนะครับอาจจะเปลี่ยนน้ำมันดิฟแล้วก็ เปลี่ยน เซต เพื่อให้เข้าการแข่งขันในสนามนี้นะครับลองดูนะครับ
นี่ครับคลิป run-in นะครับ Hyper 7 TQ นะครับเย็นจิ๊บครับ นี่ของถังนะครับถังที่3นะครับ เย็นจิ๊บครับ2ถังแรกอมแท่นนะครับ ถังนี้อม เอาขวดเล็กดิลูก ดูผู้ช่วยครับเติมน้ำมันครับบอกให้ไปเอาน้ำมันนะครับ เอาขวดเล็กลูก มาเร็ว เติมดิฟเติมเป็นเปล่าเอามาให้ลุง นะครับผู้ช่วยครับ ดูเครื่องครับเย็นจิ๊บครับ แกได้สบายสบายครับเย็นจิ๊บ มีอุณหภูมินะครับตัวรถ
เตรียมพร้อมแล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่แข่ง Endurance แล้วนะครับเตรียมพร้อมแล้วครับ นี่คือโฉมหน้านักแข่งเรานะครับ
ชื่ออะไรครับ
แคทครับ
คนที่สองครับ
แชมป์ครับ
คนที่สามครับ
ผม
คนที่สี่ครับ
คนใหญ่ปะวะ
สามก็คือดีครับพี่ครับ โอ้ย แดงครับเป็นคนขับไปที แดงครับ 25.59 ไป ต้องครับเหยียบไปอยู่เลย
ได้ผ่านมาแล้ว20 นาทีนะครับ
5 ทีแล้ว
ครับแล้วนะครับ การแข่งขันก็จบลงนะครับ 4 ชั่วโมงเต็มๆครับโฮเบาก็มีปัญหาบ้างเล็กน้อยครับเรื่องลิ้วนะครับลิงก์หลุดบ้างอะไรบ้างจบแล้วครับวันนี้จบในอันดับที่ 5 ครับ ปัญหาที่เกิดในวันนี้นะก็มี ถือหน่อยครับ มีลิงก์นะครับ ตรงนี้หลุด 2 ครั้งนะครับ ข้างละทีข้างละทีนะครับ นอกจากนั้น ปกติใช้เครื่องตัวเดียวนะครับ ยางชุดเดียวนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมด เป็นไงครับ
อาการรถถือว่าทนมากเลยครับสมบุกสมบัน เป็นรถ RTR คันเดียวในสนามนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราก็เลยลองไปเช็ครายละเอียดอีกทีนึงครับว่าเป็นอะไรบ้าง ขอบคุณครับ